สัญญากะชีเรียบร้อย ให้ลุงได้ทำมาหากินต่อไปไม่ต้อง
อ๋อมาคลองมาแคล้วก็มา
ไม่ต้องลุงไม่ต้องกังวลว่าติดหนี้น้องทีนี้ให้เคล็ดนะเรื่องที่ดินนะน้องคืนนะน้องได้เป็นล้านเลยนะแต่ว่าน้องไม่เอาน้องให้ลุงไป
อ่า ได้ได้ ได้
หูยคนที่เป็นลูกหนี้ดูคลิปแล้วน้ำตาไหลเลยนะเนี่ยนี่คือคลิปที่เจ้าหนี้บอกว่าเนี่ยยกหนี้ให้กับลูกหนี้กรณีนี้คือลูกหนี้อายุเยอะมีโรคประจำตัวเพื่อให้คุณลุงสบายใจจะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ทรมานเราไปคุยกับเจ้าหนี้หัวใจนางฟ้าคนนี้ชื่อว่าคุณออนอนงอยู่ที่ชุมพรเธอเล่าให้ฟังที่คืนโฉนดที่ดินให้กับลูกหนี้2รายตั้งใจจะทำบุญให้กับตัวเองด้วยให้กับคุณปู่ที่เสียไปแล้วด้วยก็เลยค้นหาดูในบัญชีรายชื่อลูกหนี้ของเธอค่ะว่าใครลำบากที่สุดแต่นอกจากลำบากแล้วคือต้องมีวินัยในการพยายามใช้หนี้ด้วยนะก็เห็นรายที่1เป็นลูกหนี้ที่มีโรคประจำตัวภรรยาก็ป่วยสภาพการเงินแย่รายที่2เป็นลูกหนี้ที่มีอาชีพซื้อขายแต่ถูกโกงบ่อยเธอบอกเธอเข้าใจความรู้สึกเธอก็เป็นคนหนึ่งที่เคยลำบากมาก่อนนะคะสู้ชีวิตมาก่อนวันนี้ชีวิตเธอพลิกผันธุรกิจประสบความสำเร็จเลยอยากมอบโอกาสที่ดีให้กับคนอื่นค่ะ
เขาจำนำไม่จำนวนไม่เยอะแต่ถ้าเราหยุดปุ๊บเนี่ยเราได้กำไรเยอะเลยซึ่งมันก็ไม่แฟร์เขาเลยเข้าใจหัวอกของยากไร้ของคนจนมากเพราะก่อนหน้านี้เราไม่มีแม้แต่บ้านคือไม่มีอะไรเลยไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอ่ะคือว่าเราโตมาแบบเด็กกำพร้าอาศัยอยู่ในบ้านญาติ